ค่ะสวัสดีนะคะท่านผู้ชม วันนี้จะมาเพาะต้นเคปกูสเบอรี่ค่ะ เราก็ได้ เราก็ยังไม่เคยเพาะเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะคะ ในการเพาะแล้วก็ปลูกค่ะ ของเจ้าลูกเคปกูสเบอรี่นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ผ่าครึ่งเลยนะคะ แล้วก็เขี่ยเมล็ดออกจาก เนื้อของเขานะคะ ก็เขี่ยเมล็ดนะคะ เจ้าเคปกูสเบอรี่นะคะ ลงในกระถางในดินที่เราได้เตรียมไว้นะคะ ก็จะมีเนื้อปะปนลงมาบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ใช้ดินนะคะโรยกลบบางๆเลยค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้เมล็ดเขาแห้งนะคะ ก็กลบดินรดน้ำค่ะ รักษาความชื้นเนาะเขาก็จะได้ทำการ บ่มแล้วก็ทำการงอกของเขาต่อไปค่ะ ค่ะแล้วก็ต้นใหญ่ที่สุดเนาะเพื่อที่จะไป อนุบาลต่อในแก้วน้ำนะคะ เพื่อที่จะให้เขาเจริญเติบโตได้ดีกว่านี้ค่ะพอดูจาก ต้นกล้าแล้วนะคะ ก็คือจะแน่นมากนะคะ เบียดกันแล้วเนาะ ก็ ปล่อยไว้ก็คงจะเหลืองอะค่ะ ไม่ค่อยโตเนาะแล้วก็ต้องมาทำการแยกออกค่ะ ส่วนดินนะคะก็เป็นดินที่เราทำการหมักไว้นะคะ แล้วก็หมักใส่ถุงปุ๋ยไว้ค่ะ แล้วเราก็เทออกมานะคะ เพื่อที่จะมาตักใส่แก้วน้ำพลาสติกค่ะ ดินที่เราใช้หมักนะคะ ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ปุ๋ยคอกค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อดินนะคะ เนื้อดิน 100% นะคะ อย่างละ1ส่วนนะคะ ผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ทิ้งไว้ประมาณสัก2อาทิตย์ขึ้นไปค่ะ ก็นำมา ก็ได้ค่ะ แต่เราก็ด้วยความที่ใจร้อนนะคะ แล้วก็บวกขยันนิดนึงค่ะ ก็เลยทำการย้ายตอนต้นกล้าประมาณนี้นะคะ เราก็ใช้ต้นกล้าไปแค่นิดเดียวค่ะ ก็ยังเหลือเยอะเลยนะคะ
พรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะบำรุงเขานิดนึงเนาะ ก็จะมีรดน้ำหมักบ้างค่ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยคอกใส่ เดี๋ยวเราค่อยมาใส่ปุ๋ยกันค่ะ ค่ะนี้เราก็ทำการพรวนดินหมดทุกแก้วแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ปุ๋ยคอกกันค่ะ